แล้วมันพี่ก็ก็ชาบีอะไรเนี่ยอันแล้วก็ วันนี้เราบอกว่คนกำลังดูจนมากี่วันมาก่อนนะวันนี้เราบ้าใจเดินมาดีโอโหชิชิชจะได้มาดูแลคนที่มาในกลุ่มหนึ่งต่างกันคอตัวเราอ่ะ ซึ่งงานของเราเนี่ยเราทราบแล้วนะครับเราจะเป็นประจําทุกป,ปีนะครับและในส่วนตรงนี้นครับจับการะบุญเทพประบุและเทพธิดาสุขนะครับ mm hmm. เพื่อหาตัวแทนไปอาเชิญน้ำพระพิสรบตนะครับแล้วก็ประคองสนหลวงในวันถัดไปซึ่งเทพประบุน,นะฮะ mm hmm. จะเป็นผู้ประคองส่วน mm hmm. เทพธิดานะครับ mm hmm. จะขึ้นบนรถสมกลางนะ ก็ถือได้ว่านะครับเป็นพิธีที <h h <h <h ่เร um ียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากในค่นะครับรวมไปถึงท่านใดในการที่อยากชมการประกวดเวทีเราอยู่ตรงบริเวณหน้าโรงยิมเนเซียมเทศบาลาสีของเราตรงนี้นะครับอ๋อค่ะชายชายหญิงอย่างละท่านใช่ไหมคะครับอย่างทั้งหมดนี้เลือกมาแค่หนึ่งท่านทั้งหมดนี้เลือกมาหนึ่งท่านในการขึ้นมาเจอถ้าตกรอบก็กลับมาเราได้ไม่ใช่แล้วรถจะใช้กันยี่ว่า วันนี้นะาก็มองตาปรดเๆไเปไหนยนะวันนี้้าเดมากว่าอย่างน้องน้องต่อน้องป้อมแรงเองาก็คือกวดใช่ไหมครับแต่งานตกรอบใช่ไหมสตกรอบก็ดังได้